เปิดบัญชีทรัพย์สินชวนหลีกภัย รู้แล้วอึ้งเลย อู้ฟู่สุดๆ เมื่อวันที่ 15 กันยายน สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เผยแพร่บัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของนายชวนหลีกภัย สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ กรณีเข้ารับตำแหน่งสสเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2566 มีทรัพย์สินรวม 13,036,195 บาท ทรัพย์สินส่วนใหญ่เป็นเงินฝากในบัญชี 10,348,395 บาท เงินลงทุน 1,000 บาท ที่ดิน 1 ไร่ ที่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี 1.2 ล้านบาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง 416,800 บาท ยานพาหนะ 1 คัน มอเตอร์ไซค์ฮอนด้า 30,000 บาท ทรัพย์สินอื่นๆ 1,040,000 บาท เช่น สร้อยคอทองคำ 5 เส้น นาฬิกา 19 เรือน เครื่องดนตรี แซกโซโฟน 3 ตัว ปืนสั้นและปืนยาวอย่างละ 1 กระบอก พระพุทธรูป 300 องค์